รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ไงกระต่ายอุ้ยไม่ได้เจอกันตั้งนานหลังจากเรียนจบสบายดีไหม
สบายดี แกเป็นไงมั่ง ทำงานอะไร
โอ้ยมีงานทำแล้วทำงานเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์
เออ
ก็ดีอะสิโอ้
อะไร
แกจำพี่เก่งกาจได้ไหม
พี่เก่งกาจลูกอีสานไงจำได้
นั่นแหละ
โอ้โห สมัยเรียนนะขี้เกียจขี้เกียจหนังส่งหนังสือไม่สนใจ เออ ว่าจะถามถึงเขาทำไมอ่ะ
เมื่อวานนี้นะ ฉันไปเห็นเขาทำงาน โอ้โห เงินนี่ผ่านมือทั้งวัน
เป็นผู้จัดการแบงค์
เก็บตังค์หน้าห้องน้ำเบื่อเละ
เธอไปทำสิ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
นี่ไม่ต้องเลยนะ ไม่ต้องเอาก๋วยเตี๋ยวมาทำเป็นแลกกับกับค่าที่จะมาเก็บเขาเรียกว่าค่าอะไรคะ
ขัด
อ้าว
นี่กูเป็นคุณนายแล้วยังจะมาปวดหัวเรื่องของมึงพูดอีกเหรอเนี่ย
ค่าเช่าเขามาเก็บ
ค่าเช่า
นี่เขามาเก็บค่าเช่า ไม่ต้องเอาก๋วยเตี๋ยวมาแลกกับค่าเช่าเลย ไม่ต้องมาทำเป็นหลอกล่อนะ
โอ้
จ่ายมา
วันนี้จะเลี้ยงฟรีเอาเส้นอะไรล่ะ
เส้นหมี่กับเส้นแดง
เนี่ยเอามาเลย
เออเออ
ค่าเช่า
ได้จ้าค่าเช่าของร้านฉันสองร้อยอ่ะ
สองร้อยเหรอพันห้าอย่า
โอ้
อุ้ย
ตั้งพันห้าเลยเหรอ โอ้คุณนายครับคือไม่มีให้หรอกครับพันห้า
ใช่ อืมร้านแก
ทำไมตั้งแพงมันมันแพงจังตั้งพันห้า
ร้านแกมนต้องแพงกว่าเขา แกดูสิแกทำก๋วยเตี๋ยวแต่ละทีอะลอยเต็มแม่น้ำไปหมดเนี่ย เห็นไหมลอยเต็มตลาดไปหมด ฉันต้องเสียค่ากวาดค่าเก็บเนี่ย
ก็ก็นั่นนะ
ค่าบำบัดน้ำเสีย
ก็ใช่อะสิ ก็ถึงไม่มีให้ไง ก็เพราะวันเนี้ยลวกก๋วยเตี๋ยวอะเส้นน่ะหมดไปตั้งครึ่งแล้วอยู่ในน้ำนั่นน่ะ มันไม่มีกำไรเลยขอผัดไว้ก่อน
เนี่ย ตลาดน้ำฉันจะเป็นตลาดก๋วยเตี๋ยวน้ำอยู่แล้วล่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ขอขอผัดไว้ก่อนนะครับ ไม่มีให้จริง
ไม่มีจ้า
ไม่มีให้ก็ยึดของ
ยึดของนะคะ
อ่ะ
จัดการเลยค่ะ
เนี่ยผักเผือกเอามา
เอายึดของเหรอ
เอาไม่หมด
เอามาเลย
นี่ก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยึดผักไปเลยอ่ะ
เอามาเลยไปเลย
อ๋อ
ใส่ถุงนะคะ
อ๋อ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 
คุณนายช่วยบ้างสิคะมันยากมันหนักนะคะ ค่ะ
เก็บร้านใครอีก
โน่นร้านยายนุ่นค่ะ
อุ้ย
อืมไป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 
ไม่ได้ขายแล้ว
เดี๋ยวนี่งอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ อุ้ย
งอบใครวะ ใครมาทำงอบหล่นเนี่ย โอ้โห หลบเหรอหลบเหรอ
หลบหนี่เหรอ
ฮะ
เปล่าเปล่าเปล่าครับคุณนายครับ
ค่าเช่าจะหลบค่าเช่าใช่ไหม
โอ้โหคุณนายครับ ค่าเช่าผมไม่มีให้เลยครับ ผมขอผัดไปก่อนนะครับ คุณนาย
ผัดอีกแล้วผัดก็เป็นข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดอยู่แล้วแกเนี่ย
โอ้โหก็คุณนายคิดดูสิครับ กิจการเรือข้ามฟากของผมอะครับ ช่วงนี้รายได้มันไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่รู้ลูกค้าหายไปไหนหมดครับ
ลูกค้าจะหายไปไหนหมด ลูกค้าก็เดินสะพานหมดที่ไอ้บ้าก็พายเรือข้ามฟากอยู่เลยเขามีสะพานแล้วก็ข้ามสะพานนะดิ
โอ้ก็มันเป็นเอ่อธุรกิจที่ตกทอดมาจากปู่จากย่าครับ ผมก็ต้องทำสิครับ แต่คุณนายครับ ผมขอแต่นะครับ ผมยังไม่มีให้คุณนายเลยครับ
ไม่มีให้ก็ยึดเรือ อุ้ย
อุ้ย
ยึดไปเลย
เอาคุณนายครับ ถ้ายึดเรือแล้วผมจะไม่ทำอะไรกินแล้วครับ เอาอย่างนี้ไหมครับ คุณนาย ค่าบริการเรือข้ามฟากของผมน่ะ เที่ยวละ 20 บาทต่อหนึ่งคน ผมเป็นหนี้คุณนายเท่าไหร่ครับ
สองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่นก็หนึ่งพันเที่ยว เอาอย่างนี้ครับคุณนาย ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมาเสนอคุณนายครับ ถ้าคุณนายใช้บริการเรือข้ามฟากของในเติบของเรา รับรองครับ ภายใน 10 วินาทีนี้ ผมจะลดให้คุณนายจากเที่ยวละ 20 บาท เหลือเพียงเที่ยวละ 10 บาทเท่านั้นครับคุณนาย
โอ้โหรถโอ้โหตั้งครึ่งหนึ่งเที่ยวละสิบบาทเร็ว ไปนั่งเรือเล่นกันเร็ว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 โอ้ย
เชิญครับ
คุณนาย
อันไม่เอาหรือไงเราเนี่ยสองหมื่นก็ต้องสองพันเที่ยวนะ ไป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 
คุณนาย จะบ้าหรือเปล่าคะสองพันเที่ยว นั่งเรือสามเที่ยวก็เปลี่ยนหัวตายแล้วค่ะ
โอ้โหมีเท่าไหร่เอามาก่อน
จ่ายมาก่อนเลย
อุ้ย
นี่นี่ทองใส่แดง ๆ อยู่เนี่ย
อืม
โอ้ยทองทองปลอมครับผม
ไม่ต้องเลย
อันนี้สองร้อยสองร้อยสี่สิบครับ
เอามาก่อน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก
ได้ครับคุณนายครับ
เก็บไว้ด้วยนะ
โอ้ย โอ้ตายแล้ว งั้นยึดเครื่องเรือมันด้วย เร็ว
เครื่องเรือ
เอ้อคุณนายครับ อันนี้ไม่ใช่เครื่องครับ ผมทำปากเอาครับผม
ไอ้นี่
ไปค่ะ
ไปร้านใครร้านใคร
ร้านนี้
ไหน อันไปไหนเนี่ย
นางแอปเปิ้ล
นางเปิ้ลนางแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
เนี่ยนางแอปเปิ้ลนี่มันจริง ๆ เลยนะ
ไม่อยู่
เวลามาเก็บค่าเช่าทีไรไม่อยู่สักที ไม่เคยเจอหน้า
ทำไงดีล่ะคะคุณนาย
และเฉพาะจะไม่อยู่อีวันที่เรามาเก็บค่าเช่านี่แหละ
ทำไงดีคะ
อืมไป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 เดี๋ยวค่อยมา
ฮะ ค่ะ
แหมแต่มันไส้หุ่นร้านนางเปิ้ลจริง ๆ เลย ไม่เจอเจ้าของมันแล้วก็ตบหุ่นฝากเจ้าของ
ได้เลยค่ะ
อืม
อุ๊ยคุณนายตายแล้วนางแอปเปิ้ลมันโกหกคุณนายค่ะ
นี่โกหกแกล้งทำเป็นหุ่นเหรอ
เออเพเพิลไม่ได้โกหกนะคะ
แหมพอเพิ่นพอเพิ่นเดี๋ยว
เออเออคือว่าแฮปเปิลเนี่ยไปเรียนการแสดงกับหม่อมน้อยมาเออแฮปเปิลก็เลยอยากจะลองวิชาดูว่าไปเรียนมาแล้วเป็นยังไง เมื่อกี้เหมือนหุ่นไหมคะ
อืมเหมือนหุ่นไหมค่าเช่าไม่ต้องมาชวนคุยเรื่องอื่นเลย เอาค่าเช่ามา
โอ้โหคุณนายมาถึงก็ทวงค่าเช่าเลยอะใจคออะโหดเหี้ยมจริง ๆ เลยอะ
อืม
เออแฮปเปิลอะติดคุณนายอยู่เท่าไหร่อะฮะ
สี่พันห้า
สี่พันห้าตายแล้วโอ้
อะไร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 รูปอะไรอะไร
ตายแล้ว คือ
ฉันช่วยรูปไหม
โอ้ไม่ต้อง หาตังค์ แหมตายแล้วคุณนายคะว้ายพอดิบพอดีเลย เนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวของแคปเปอร์นะคะ มีอยู่สี่พันห้าพอดีเลยค่ะ
อ๋อสี่พันห้างั้นเอาเพิ่มก็เอาสี่พันห้ามาก่อนแล้วกัน
ว้ายคุณนายคะ ใจคอเนี่ย จะมาให้แอปเปิลเนี่ยเหลือติดตัวไปบ้างเลยยังไงล่ะคะ เอางี้ละกันคุณนายอะเอาไปสี่พันนะ แล้วก็ห้าร้อยเนี่ยแอปเปิลขอติดตัวไว้แล้วกันนะคะอืม
งั้นแกติดฉันห้าร้อยใช่ไหม
ค่ะนะคะ
อะเก็บไว้
นี่ค่ะ ครบแล้วค่ะ
ไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอีกอะก็ใช้ไปแล้วไงสี่พันก็ติดไว้ห้าร้อย
มาที่ไรไม่ค่อยจะเจอ ไม่ต้อง เดี๋ยววันหลังมาแกก็ไม่อยู่อีก แกเธอเอามาให้หมดเลยดีกว่า
จ่ายมาเลย
ห้าร้อยนี่ขอเถอะค่ะ ขอไว้ติดตัว คืนนี้จะเก็บไว้เลี้ยงผู้ชาย
โอ้โหแหมเหตุผลนะอื้อหืออย่างแกยังหาตังค์ได้อีกเยอะเนี่ย ดูที่หุ่นสวดทรงองค์เอวเนี่ย ยังหาตังค์ได้อีกเยอะ ไม่ต้องกลัวหรอก
หาตังค์ได้เยอะอะไร เนี่ยทุกวันนี้อ่อยไอ้ขอทานไอ้แก่เนี่ยมันยังไม่สนฉันเลยอะ
อืมก็มันเมาซะขนาดนั้น
อืม
เอางี้ มีข้าวของอะไรพอจะยึดได้บ้างเนี่ย
อุ๊ย
ติดติดห้าร้อยใช่ไหม
เสื้อผ้าสวยๆนะคะคุณนาย
คุณนายจะเอาอะไรเหรอ
เสื้อ
เสื้อ
เสื้อสวย
ไม่เอาเสื้อ
เสื้อไม่เอา
มีเยอะแยะเออนี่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 กางเกงนี่กางเกงตัวนี้
กางเกง
กางเกงตัวนี้ ฉันยึด
เอ่อเดี๋ยวคุณนายจะเอากางเกงตัวนี้เหรอคะ
ใช่
หักเงินไปอะไรเงี้ยเหรอ
อะ
เอาตัวนี้พันหนึ่งค่ะ นี่เท่ากับว่าคุณนายยังติดอีชั้นห้าร้อยนะ อะงั้นจ่ายมาห้าร้อย
อะกางเกงตัวนี้พันหนึ่ง
ก็ฉันน่ะติดหนี่คุณนายห้าร้อยถูกไหมกางเกงตัวเนี้ยมันพันหนึ่งฮะหักเงินไปก็เท่ากับคุณนายติดหนี้ดิฉันห้าร้อยเอามาห้าร้อย
กางเกงพันหนึ่งฉันต้องติดแกห้าร้อยงั้นฉันไม่อยากติดเงินแก ฉันเอาแค่ห้าร้อยแล้วกัน
เอายังไงอะ
ยังไงคะ
จับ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 
เอาฮะ
ฉันเอาแค่ห้าร้อย
เอาห้าร้อย
ฮะอะไรอะไรคะคุณนายฮะ
เหลือ เหลืออีกห้าร้อยแกเก็บไว้ขาย
เดี๋ยวคุณนายเนี่ยแล้วคุณนายเอาไปครึ่งนึงอย่างนั้นแล้วยังไงเนี่ยแล้วนี่ฉันจะเก็บไว้ขายใครเล่า
แกก็เก็บไว้ขายคนขาด้วนก็ได้นี่
อะแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ด้วนข้างนี้อะ
อะก็รอไอ้คนที่ด้วนข้างนี้สิ
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่มันจะมาวะน่ะ
กลัวขายทำไม
แล้วคุณนายเอาข้างนั้นไป คุณนายจะไปใส่ยังไง
โอ้โอ้โอ้ยฉันคนมีตังค์ใส่อะไรก็ไม่น่าเกลียดหรอกย่า
เนี่ยคุณนายคุณนายอะคุณนายลองทาบดูอะคุณนายเอาไปคุณนายทาบดู
นี่ไง นี่ไง
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นไงฮะ
ไหม
นี่นี่ไง
สวย
สวยบ้าอะไรเนี่ยมันปิดของคุณนายไหมนะฮะเห็นตั้งคืบนึงแน่
เออ นี่แกไม่ต้องมาชมฉันขนาดนั้นหรอกบ้า
อืมคุณนายคะแล้วคุณนายไปมันปิดของคุณนายไม่มิดหรอกคุณนาย
ฮะ
จ่ายฉันมาห้าร้อยเถอะค่ะ
อืมไม่ต้องละเอานั้นละเอานั้นไว้ เอาไป เอาไป
เอานี้นะคะคุณนาย
ดี ดีปิดไม่มิดจะดี ไอ้นั่นจะได้ตะบะแตกมันจะได้เลิกจำศีลสักที
เออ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 เดี๋ยวจัดการให้
เร็ว ๆเลย
เดือดร้อนขายไม่ได้ต้องเอาลูกมาอาบน้ำอีก โอ้ เออ อยู่นี่แหละ
โอ้โห
เออ เดี๋ยวพ่อต้องไปธุระอะ เอ็งว่ายน้ำเล่นไปก่อนแล้วกันลูก
เฮ้ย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 
เด็ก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 เฮ้ย
อะไร
ช่วยเด็กที่เร็วเร็ว
ไม่เป็นไร มันว่ายน้ำได้ปล่อยมันไป
ว่ายน้ำแล้วไม่เลย
เออ เดี๋ยวเย็นๆมารับ
นึกว่าทำง่ายๆเลยลูกนะฮะอุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
คนเดี๋ยวนี้มันมักง่าย
เอาเฮ้ยเนี่ยเจ้ามือวักน้ำทำไมทำไมไม่ติดเครื่องมาล่ะ
อ๋อ เครื่องเจ๊งไปแล้วครับ
คุณนายคะ
ไปร้านไหนต่อ
ยังมีที่หนึ่งนู่น
อ๋อไอ้ขอทาน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ขอทานครับขอทาน
ทำบุญทำทานกับคนยาก
อ่ะ
ขอทานสดสดๆ
คนจน
ใหม่ ๆ ร้อนๆ มาแล้วครับ
นี่ขอทานไม่ใช่ขนมถ้วย
อ้อยฮะ ขอทานแต่ว่าเจ้าของตลาดน้ำมาขอตังค์แล้วยะ อะไรนางนี่
สวัสดีค่ะคุณนาย
เจอหน้าฉันนี่ร้องห่มร้องไห้ทำยังกับญาติเสีย
ฮะคุณคุณนายรู้ได้ยังไงคะฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าญาติฉันเสีย ญาติเสียพอดีนะคะ คุณนาย เงินที่เก็บไว้เนี่ยจะใช้หนี้คุณนาย แต่ญาติมาตายซะก่อนค่ะ เป็นพี่สาว
คนอย่างแกมีญาติตายด้วยเหรอ
มีค่ะ ฉันน่ะมีพี่สาวเป็นแฝดกันค่ะ
โอ้โห หน้าอย่างนี้ยังมีแฝดอีกแล้วนางนี่
จริง ๆ ค่ะ ถ้าไม่เชื่อแล้วก็คุณนายถามฉันดูสิคะ
จริงเปล่า
จริงค่ะ เห็นไหมคะฉันมีพี่น้องแฝดแต่เพิ่งมาตายไปค่ะ
อืม
เลยไม่มีเงินทำศพ ที่แรกกะจะเอาเงินเนี่ยใช้หนี้คุณนายแต่ก็ต้องเอาเก็บไปทำศพก่อน
อืม
นี่ศพยังไม่ได้เผาเลย
อืม
แช่เกลือตากแดดไว้หลังบ้านค่ะ
นี่
ก็กะว่าจะรอคุณนายมาก่อนนะคะ
ที่พูดนี่ศพฝาแฝดแกหรือปลาเค็มเนี่ยฮะ
เป็นศพฝาแฝดจริงๆ ถ้าไม่เชื่อ เชิญคุณนายไปงานศพได้เลยนะคะววันอาทิตย์ที่จะถึงนี่แหละค่ะ ตอนสี่โมงนะคะ ไปให้ทันนะคะ พอสี่โมงเนี่ยก็จะเชิญศพขึ้นสู่เมรุ แล้วพอห้าโมงเป้งก็จะเชิญคุณนายมารับประทานศพพร้อม ๆ กันค่ะ
บ้าพูดจ้ะแล้วทำไมไม่เผาไปเล่า
โอ้ยก็เผาเหมือนกัน แต่เผาแค่มีเดียมค่ะ แล้วก็จะแจกน้ำจิ้มเอ่อเป็นน้ำจิ้มสามรสและน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเรามากินศพพร้อม ๆ กัน ส่วนกระดูกที่เหลือก็โยนให้หมากินไป
โอ้โหเนี่ยไม่ต้องมาชวนฉันตะเลิดเปิดเปิงแล้วเอาตังค่าเช่ามา
ไม่มีจริงๆ เก็บไว้ทำศพจริงๆ ค่ะคุณนาย
มึงไปโกหกคุณนายก็ทำไม อีบัตรซบ
พี่อย่าทำอะไรฉันเลย ฉันขอร้อง
คุณนายอย่าไปเชื่อมันอีนี่มันไม่มีญาติพี่น้อง มันเป็นเด็กกำพร้า นี่เพิ่งไปรับตัวมาจากสถานสงเคราะห์
อ๋อ นี่แกไปรับตัวมา
ถูกต้อง
คือคุณนายคะจะไปเชื่อมันค่ะ มันขี้เมา ฉันได้ผัวผิดอะคิดตัวตัวตาย คุณนายคะจริงๆกับชีวิตฉันไม่ได้ลำบากขนาดนี้ ก็เพราะมีผัวอย่างมันนี่แหละค่ะ มันมันมาจีบฉันใหม่ๆมันหลอกฉันค่ะ
โอ้แกยังดียังมีผัวอย่างมันไอ้ฉันน่ะมีผัวอย่างไม่มันเลย
ไม่ใช่หมาย
วันวันนั่งสมาธิอย่างเดียว
ไม่ใช่มันอย่างนั้นค่ะ หมายถึงว่ามันเป็นอย่างนี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่มันอย่างนั้นค่ะ
อ๋อเหรอ
มันมันเป็นอย่างนี้มันเมาค่ะ
มันขี้เมาค่ะ มันขี้เมา
มันมาหลอกฉันตอนมาจีบก็ใหม่ๆมันมาคุยอวดโอ้ ว่ามันมาเป็นกัปตันขับเครื่องบิน
อะแล้วมันจริงเปล่า
พอมาสืบทราบภายหลังมารู้ที่หลังว่า มันขับอยู่ในเนรมิตค่ะมันหลอกฉันไอ้เนี่ย
ดูเด็กเล็ก
เดี๋ยวนี้ก็ย้ายไปดรีมเวิลด์แล้ว
ใช่
เออแล้วไม่
แล้ว
ไม่ตามไปขับที่โน่นล่ะ
ก็ตามไปขับไปสองวันเขาไล่ออก
ทำไมล่ะ
เขาบอกเมาแล้วขับเครื่องบินสวิสวัสด
ใช่ที่มาคุยกับมันไอ้นี่มันเมาแล้วมันบ้าค่ะ ก็เงินได้มามามากินเหล้าหมด แกกินทำไมนักหนานะเหล้าฮะ ฮะ
ก็ฉันชอบไงเหล้ามันมีดีเว้ย
นี่เหล้ามีดีตรงไหน
ดีกรีไง
ดีกี่แล้วแกจะกินเข้าไปทำไมเนี่ย
เหล้านี่มันแปลกนะ กินที่ปากไปเมาที่ขา
ดูมันสิ
พอเมาเต็มที่ขาซ้ายอยากจะกลับบ้าน
โอ้
ขาขวาอยากจะแวะร้านคาราโอเกะ
โอ้โห
กินเหล้าแล้วมันก็เล่าเรื่อง
นั่น
พอเล่าเรื่องแล้วมันก็เปลืองเหล้าพอเมาเหล้าเดี๋ยวก็เอาเรื่อง
อ่า
หรือมึงจะเอา
อ่าอย่าเลยพี่
อย่าทะเลาะกันอายคุณนายครับ
เน่เน่เน่ไม่ต้องทะเลาะกัน ฉันไม่มีเวลามายืนรอมุกพวกแกหรอกนะ
เอาเอาตังค์ให้คุณนายเขาไป
เอาตังค์มา
คุณนายรอก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านสองคนไปงานอีเวนต์แล้วเดี๋ยวจะเอามาใช้ให้ค่ะ
เหรออุ้ยตาย เขามีงานอีเวนต์มา เชิญแกไปด้วยเหรอ
มาเชิญไปค่ะ
เขาเชิญไปทำไมเป็นงานเขา
อ๋อ เชิญไปขอทานในงานเขาค่ะ เป็นเป็นงานเป็นงานอะไรนะพี่
ขอทานหน้าห้าง
ค่ะ
ห้างเปิดไหม
ห้างอะไรเปิดใหม่
ใช่
เมโทรห้างใต้ฟ้าห้างคาเท
สามห้างเลยค่ะ
นี่เปิดใหม่เหรอเนี่ย
เปิดใหม่
ค่ะ
ไปขอทาทานตามห้าง
ใช่
แล้วทำไมไม่ไปขอทานงานวัดล่ะ
โอ้ยมันขอทานคนละเกตกัน
ใช่ค่ะ
ไอ้พวกนั้นก๊อปปี้ขอทาน
โอ้โห ขอทานยังเป็น
คุณนาย วันนี้ไม่มีจริงๆ วันนี้จริง ๆ แล้ว
เอามาเลย
มีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ
ฮะ
มันก็มีเท่าที่ของมาได้ในขันเนี่ย เอางี้ไหม วัดใจกันไหมโละนี่เลยป่ะขันเนี่ย
ท้าใช่ไหม
อะ
ทำไง
เป่ายิงชุบ
เอาเป่ายิงชุบ
ถ้าแบบว่า
ถ้าถ้าเกิดฉันแพ้
เอาแพ้ นี่โละเลย
ยก
เอาไปแค่นี้ใช่
ยกนี้ให้ ถ้าเกิดฉันชนะ แกต้องใช้หนี้ฉัน
ถูกต้อง
อะมาเอา
นี่เพิ่มเท่าขัน
อะ ได้
ฟังเสียงก่อน หนักใจเลยดิ เดี๋ยวตัว ยันยียันยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
อะ ชนะ
อะดิดิอ้าคุณนาย
ชนะแล้ว
ชนะยังไงนี่ยังกำแต้ยังไม่ได้แบอะไรออกมาเลยค่ะ
ไม่รู้ล่ะ เอาไป เอาไปไป
แล้ว
เอามาทั้งหมดนี่เลย
เอาขันกูไปแล้ว ขันมึงไม่ให้เขาแล้วนั่นมันตังกินเหล้ากู
ฉันไม่เอาหรอกเอาไป
ค่ะขอขันคืน
เวรแล้วเหล้าก็จะ
อุ้ย
ไปค่ะคุณนาย
หมดแล้วด้วย
ทวงยากทวงเย็นไอ้พวกนี้พวกนี้
ได้มาแค่ไม่กี่บาทเลยนะคะ คุณนายพวกเนี้ยทวงยากค่ะ
ใช่ มันต้องโหดกับมันไอ้พวกเนี้ยอืม
โทษครับ ขอโทษนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิด คุณนายชื่อโฉมใช่ไหมครับ
นี่ แกรู้จักฉันได้ยังไง แกเป็นใครเนี่ย
เป็นเจ้าของตลาดที่นี่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องฉันเป็นเจ้าของตลาดน้ำเป็นคุณนายที่นี่
ผมเป็นหมอดูครับ
อ๋อ มาดูหมอเหรอ
ไม่ใช่ ผมเป็นหมอดู
ไม่ใช่ คือมาดูหมอใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นหมอดู
มาดูหมอที่นี่ใช่ไหม
ใช่มาอาศัยดูหมอ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นหมอดู ผมเป็นดูหมอ
อะไร
มันมั่ว มั่วมาก
คุณ คุณโฉม คุณกำลังมีเคราะห์คุณมีเคราะห์จริง
เคาะอะไร
ๆ เมื่อตอนตีห้าที่คุณนอนกับผัว
ไม่มีเคาะเลย ไม่มีเคาะเลยผัวฉันรอทั้งคืนไม่มีมาเคาะสักก๊อกเลย รอรอทั้งคืน
อย่า อย่าพูดปด
ไม่มีใครมาเคาะ
ดูสีหน้าของคุณสิหน้าคุณดำหมองคล้ำมาก
หน้าฉันเนี่ย
หน้าดำหมองคล้ำ
คุณนาย
มีเคราะห์ไม่เชื่อให้เขาดู
คุณนายคุณนาย นี่ดูกับกับน้ำก็ได้ค่ะ ดูกับน้ำ
ว้ายหน้าใครอะหน้าใครอะ
หน้าคุณนายเลยค่ะ ดูอีกทีสิคะ
นี่ ไหนอุ้ย
โบราณบอกถ้าหน้าดำแบบนี้มีเคราะห์แสดงว่าหน้าดำๆนี่มีเคราะห์มือผมดำอย่างนี้ก็มีเคราะห์ด้วย
เฮ้ย นี่แกจับหน้าฉันแป๊บเดียวไปติดที่มือแกเลยเหรอ
ถูกต้องครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก คุณนายมีเคราะห์ผมบอกคุณนายตรงๆเลย ถ้าผมเดาไม่ผิดแล้วก็ขอโทษนะครับ คุณนาย
อย่าอย่ามาจับอย่ามาจับเดี๋ยวอะไรมาดำอีก
คุณนาย ปีนี้คุณนายอายุเท่าไหร่ครับ
สามห้า
เท่าไหร่นะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดขอให้บ้านไฟไหม้
สี่สิบ
ขอให้เข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
สี่สิบเจ็ดและสี่สิบเจ็ด
ขอให้ล่มจมในชีวิต
ห้าสิบสาม
ซื้ออะไรไม่เคยถูก
หกสิบแล้วไอ้บ้า
แค่นี้นะ ไม่ไปไหนแล้ว
เออ พอแล้ว
หกสิบ
ขาดตัว
ถ้าผมเดาไม่ผิดปีหน้าต้องหกสิบเอ็ด
ว้าว ดูแม่นจริงๆ
คุณนาย
นี่มันมาดูหมอจริงใช่ไหม
ไม่ฉันเป็นหมอดู